อ้าวข้อ 17 จริงๆข้อ 11 ข้อ 17 มันต่อเนื่องมาจากข้อ 16 ทุกคน และข้อนี้ easy กว่าข้อ 16 เยอะมาก เขาบอกว่าตัวต้านทานขนาด 1 โอห์ม 2 โอห์ม 6 โอห์ม อย่างละตัว เอามาต่อกันเป็นตัวต้านทานแบบสมมูลแบบต่างๆ ความต้านทานที่มีค่าสูงสุดเป็นกี่เท่าของตัวต้านทานที่มีค่าน้อยสุด คือเป็นแบบนี้ทุกคน เรามี R 3 ตัว 1 โอห์ม 2 โอห์ม 6 โอห์มอ่ะแล้วมี R นะครับ 1 โอห์ม 2 โอห์ม 6 โอห์ม 1 โอห์มคือตัวนี้ 2 โอห์มคือตัวนี้ 6 โอห์มคือตัวนี้ เขาบอกว่าให้เอาตัวต้านทานทั้ง 3 มาต่อกันแบบต่างๆคำว่าต่อแบบต่างๆ คือมันต่อได้ตั้งหลายแบบถูกไหมทุกคน มันจะอนุกรม 2 ตัว 3 ตัว อนุกรมและขนานขนานและอนุกรมอะไรก็ได้มันต่อได้หลายแบบมากครับ แต่ไม่สน มันสนแค่ว่าต่อแล้วความต้านทาน maximum เป็นกี่เท่าของความต้านทาน minimum คือถ้าเราต่อแล้วไม่ว่าจะกี่แบบก็แล้วแต่ R มากสุดของมันเป็นกี่เท่าของ R น้อยสุด อยากรู้ว่า R มากสุดเป็นกี่เท่าของ R น้อยสุด ข้อนี้ถ้าคนที่เคยรู้หรือเคยเรียนมาก่อนนะครับ หมูมาก แต่ถ้าคนที่ไม่เคยเรียนก็เหนื่อยมาก อ้าวพี่เชื่อว่าคนที่ไม่เคยเรียนมาก่อนจะทำแบบนี้ พยายามเอา R 3 ตัวเนี้ยมาผสมให้ได้ทุกแบบที่เป็นไปได้ ผสมยังไงได้บ้าง อาจจะเป็นแบบนี้ ไม่ต้องจดทุกคนไม่ต้องจด เด็กทั่วไปจะทำแบบนี้เชื่อพี่ ก็ไล่มาเลย 1 โอห์ม 2 โอห์ม 6 โอห์ม ต่ออนุกรมกัน ถูกไหมอ้าวลองเอาทั้ง3ลองเอาทั้ง2เอาทั้ง3ตัวมาต่ออนุกรมกัน หรือบางคนก็บอกว่าเอา 1 โอห์มมาขนาน 2 โอห์มก่อน แล้วค่อยมาต่อกับ 6 โอห์มแบบอนุกรม หรือเอา 1 โอห์มขนาน 6 โอห์มแล้วมาต่ออนุกรมกับ 2 โอห์ม มันได้หลายแบบทุกคน เด็กที่ไม่รู้จะทำทุกแบบทำเยอะมากทุกคนทำเยอะมาก เพื่อหาว่าต่อแบบไหน R max ต่อแบบไหนแล้ว R min แล้วค่อยเอาคำตอบที่ได้มาหาร แต่สำหรับลูกศิษย์พี่เนตรที่เรียนแล้ว เราจะไม่ทำแบบนั้นครับทุกคน เพราะเมื่อกี้จริงๆนะตอนที่สรุปพี่ก็สรุปไว้แล้วถูกไหมว่า เราจะได้ความต้านทาน maximum เมื่อไหร่ เมื่อตัวต้านทานทั้ง 3 ต้องต่ออนุกรม แล้วความต้านทานรวมจะน้อยที่สุดเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อตัวต้านทานทั้ง 3 ต้องต่อแบบอะไรครับ ต่อแบบขนาน ถ้าแกมี concept ตัวนี้อยู่ในหัว แกก็ไม่ต้องไปไล่การต่อต้านทานทุกแบบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่รู้มาแล้วนะครับ หรือเคยเรียนมาแล้ว ก็ง่ายสำหรับเราเลย อยากได้ R max ใช่ไหม บอกเลย R max เกิดเมื่อต่ออนุกรมครับ เกิดเมื่อต่ออนุกรมจำเลยทุกคน พี่ว่าปีนี้มันก็ออกซ้ำอะมาอีก R maximum เกิดเมื่อมันต่ออนุกรมจำไม่ง่าย R maximum อาจจะเยอะที่สุดเกิดมาตอนที่มันต่ออนุกรมนะอ้าวแล้วถ้าต่ออนุกรมตอบพี่ดี R max จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอา 3 ตัวนี้มาต่ออนุกรมก็จะมีหน้าตาแบบนี้ไหม1 โอห์มอนุกรม 2 โอห์มอนุกรม 6 โอห์มถูกไหมก็เอา 1 โอห์มตัวนี้ อนุกรม 2 โอห์มตัวนี้ อนุกรม 6 โอห์มตัวนี้อ่ะถ้าพี่ต่ออนุกรม R max จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ R max ก็เอา 3 ตัวนี้มาทำอะไรกันเลยครับ บวกกันจำได้เนอะต่ออนุกรมเอา R แต่ละตัวมาบวกบวกบวกกันให้หมด เพราะนั้นแค่ต่ออนุกรมความต้านทาน maximum ก็คือเอา1บวก2บวก6ถูกไหมเพราะนั้น R รวมก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 9 โอห์มเนี่ยได้แล้ว R max R maximum เกิดเมื่อเอาตัวต้านทานทั้ง 3 มาอนุกรมกันนะครับ เพราะนั้นอนุกรมกันเสร็จนี่ไง 9 โอห์มจบ ส่วนตัวต้านทานที่น้อยที่สุด ถ้าเราอยากได้มันเกิดเมื่อเอาตัวต้านทานทั้ง 3 มาต่ออะไรกันครับ ต่อขนานใช่ไหมต่อขนานอ้าวเพราะนั้น R minimum เกิดเมื่อต่อขนานครับ เกิดเมื่อเอาตัวต้านทานทั้ง 3 ตัวมาต่อขนานกันนะอ้าวทีนี้ถ้าต่อขนานถามว่าความต้านทานรวมจะเท่าไหร่ ก็ทำแบบนี้ทุกคน ก็เอา 1 โอห์มตัวเนี้ย มาต่อขนาน 2 โอห์มตัวนี้ มาต่อขนาน 6 โอห์มตัวนี้ครับอ่ะก็ต่อแบบนี้เลย แล้วก็มองก่อนไอ้นี่ 1 โอห์มไอ้นี่ 2 โอห์มไอ้นี่ 6 โอห์มเอามาต่อขนานกัน ทีนี้ถ้าเอามาต่อขนานกัน ถามว่า R minimum จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ใช้ใครครับ 1 ส่วน R min ถูกไหมเป็นการต่อขนานนี่ก็ต้องใช้ 1 ส่วน R minimum ถูกไหมมันคือการเอา 1 ส่วน 1 มาบวกกับ 1 ส่วน 2 บวกกับ 1 ส่วน 6 1 ส่วน R 1บวก 1 ส่วน R 2บวก 1 ส่วน R 3ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากได้ R minimum เอาก็คิดเลข 1 ส่วน R minimum คือเท่าไหร่คอรนอของ 126 ก็คืออะไรครับ ก็คือ 6 ใช่ไหม ก็จะกลายเป็นอะไรตรงนี้ 6 บวก 3 บวก 1ไหม เพราะนั้นคำตอบก็ออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 10 ส่วน 6 เข้าใจนะครับ 10 ส่วน 6 10 ส่วน 6 ก็คือเท่าไหร่ R minimum คือ 6 ส่วน 10เพราะนั้นเราจะรู้แล้วครับว่า R minimum ที่สุดของเราเนี่ยคือ 6 ส่วน 10 โอห์ม อย่าลืมกลับจากเศษเป็นส่วนนะ มันต้องพลิกนะครับ 1 ส่วน R min คือ 10 ส่วน 6 เพราะนั้น R min คือ 6 ส่วน 10 นะครับ ทีนี้พอเราได้ R ออกมาแล้ว ทำยังไงอะเขาอยากให้เราหาอัตราส่วน R max ต่อ R min ถูกไหม หน้าที่ของเราก็คือ R maximum ก็คือเท่าไหร่อะ9 ก็หยิบเข้าไปแทนค่า ถูกไหม หารด้วย R minimum คือเท่าไหร่ 6 ส่วน 10 ก็หยิบเข้าไปแทนค่าครับ 6 ส่วน 10 เพราะนั้นคำตอบก็คือเท่าไหร่อะ 90 ส่วน 6 ไหน เท่าไหร่ทุกคน 90 ส่วน 6 15 ครับ เข้าใจนะครับ เพราะนั้นคำตอบก็ออกมาเป็น 15 เท่าจบแล้ว เพราะนั้นไฟฟ้าปีนี้จะมีอยู่ 2 ข้อ 16 และ 17 ซึ่งก็ไม่ได้ยากทั้งคู่นะครับ